A black-eyed dog, he called for more. A black-eyed dog, he knew my name.
ยิ่งค้นยิ่งคว้ายิ่งหาเท่าไร ก็ไกลออกไปทุกที ยิ่งลางยิ่งเลือนดูเหมือนไม่มีที่เคยวาดฝันเอาไว้ แต่แล้วเมื่อลองหยุดยืนและคิดทบทวนในหัวใจ จึงได้รู้ที่เคยฝันไว้ไม่ไกลเกิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะครับ ซึ่งในครั้งที่แล้วนะครับ เราก็พาท่านผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวชมนะครับภูโซเซที่หลังโรงเรียนแล้ววันนี้เรามาที่อุทยานโดยตรงเลยนะครับ ว่า วันนี้จะมีพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่สวยงามวันนี้เราจะไปนั่งที่ผางอยนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมชมน้ำตกด้วยนะครับ เดี๋ยวตามกันมาเลยนะครับ แล้วมีหนึ่งคนนะครับที่จะแนะนำให้รู้จักนะครับ คุณครูบาสนะครับ ผู้
ครับ
ดารารับเชิญนะครับ ของเราในวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาครูบาสไป เที่ยวชมอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบในวันนี้นะครับ ตามกันมาเลยนะครับ และนี่ก็คือภูเขาหินนะครับ ซึ่งมีอายุ เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีนะครับ เกิดจากการตกตะกอนนะครับ มาในเวลาช้านานมาก จนแข็งเป็นหินอย่างนี้ เออแข็งมาก แข็งเหมือนของใครไม่รู้เลย
อ่าดูนะครับจากลักษณะของหินนะครับ พอดีว่าเขา เอ่อเหยียบมานะครับ มันก็เลยหลุดรอดออกนะครับ เป็นหินที่ลักษณะจะเป็นหินทรายนะครับ หินทราย คุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือเป็นไงโดนกัดเซาะได้ง่ายนะครับ สังเกตได้จาก นะครับ ลักษณะของหินนะครับ จะโดนกัดเซาะจากลมนะครับ แล้วก็น้ำนะครับทำให้มีลักษณะนะครับ ถูกกัดกร่อนนะครับ เป็นรูปทรงต่างๆนะครับ
ดูจะรู้ว่าทุกสิ่งงดงามล้ำค่านั้นอยู่ตรงนี้
คำนะครับที่ขึ้นอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็น ลำต้นนะครับเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวสีเขียวของลำต้นเพื่อเพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็จะมีหนามนะครับ เพื่อลดการคายน้ำนะครับของพืชนะครับ เพื่อการดำรงชีวิตอยู่นะครับ
หาอื่นไกล แค่เปิดใจดูจะรู้ว่า ทุกสิ่งงดงามล้ำค่าใต้ฟ้าเมืองไทย
สภาพหินนะครับที่
หยิบกระเป๋าเจ้าใบ
ตั้งอยู่นะครับซึ่งฐาน นะครับฐาน
เก่ง
เล็กมาก นะไม่รู้ว่ามันก็ตั้งอยู่ยังไง
ใส่กางเกงก็ตัวเก่า
นะครับซึ่งมีน้ำหนักเป็น ตันๆ
บอกรองเท้า
หลายสิบตัน นะครับ
คงต้องเดิน
การเรียกชื่อ จะ เรียกตามลักษณะ
หลายวัน
ของรูปร่าง เช่นตรงนี้ครับ ตรงนี้มาดูใกล้ๆเลย
สู่แผ่นดินที่กว้างใหญ่
ตรงว่าคล้ายรูปอะไรเอ่ย
เปิดดวงใจให้กว้างกว่า
คล้ายจระเข้นะครับ คล้ายหัวจระเข้
จากทะเล
เห็นไหมครับ รูปนี้คล้ายหัวจระเข้
สู่ภูผา
นะครับ
พเนจร
รูปแบบ ต่างๆมากมาย
ร้อนแรมหารังนอน
เดินมาเรื่อยๆนะครับ
บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน
นี่นี่ตา ตาจระเข้
นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง
คอ นะครับส่วนคอ และส่วนลำตัวครับ
อยากให้เธอได้มา
ซึ่งหาดูได้ยากครับ มีแห่งเดียวครับที่นี่ในประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร
โลกจะสวยขึ้นหลายเท่า และยามเช้า จะเฝ้าคอย
และนี่ก็คือแลนด์มาร์คของภูผาเทิบของเรานะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ
จะโบกบินทั่วไพร
ภูผาเทิบคือหิน สามลูกนี้นะครับ แล้วก็
และดื่มกินแสงจันทร์
เขาเรียกว่าฐาน ฐานสามฐานแล้วก็มันเทิบกันอยู่มันเรียกว่าภูผาเทิบนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นข้างบนนะครับ ว่าเป็นยังไง ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า
แรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน
มากเลยนะครับ
นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง
ทางนี้นะครับเห็นวิว ต่างๆมากมายเลย ลงยังไงล่ะทีนี้ และนี่นะครับ มันมีเหมือนเดิมอีกแล้วนี่คือต้นข่อยหินซึ่งเกิดตามภูเขาหินนะครับหาดูได้ยากมาก ตรงนี้มีหนามแหลมคม ต้องระวังด้วยนะครับเวลา
บางตอนก็เดินลำพัง
ต่อกันเลยนะครับ
สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง ร้อนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง ได้ไหม เปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง นั่นแหละชีวิตนักเดินท
แข็งแรงมาก
นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง
ไดโนเสาร์
ที่ด้านหน้าที่เราจะไปกันก็ครับคือ ลาน มุจลิน นะครับซึ่งเป็นลานที่กว้างสามารถจอด เฮลิคอปเตอร์ได้เป็นร้อยๆลำเลยครับไม่เชื่อลองตามไปดู ครับนี่คือหินใหญ่เราจะขึ้นไปพิชิตมัน ครับ คงสงสัยต้องถอดรองเท้านะครับเดี๋ยวมันจะได้เกาะ ความแข็งแรง
ไปครับ
หน้าผาครับสวยมาก เด็กเด็กซุกซนนะครับ
มีคำถามถามให้ลองต
เดียวเดียวได้ในท้องเมฆ ลมพัดลมเพ
เขาเรียกว่าผาเดียวดายนะครับโอ้ไม่ใช่ผาเดียวดาย
ผาเดียวดายนะครับ
มันจะเป็นผาคู่ขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อผมขึ้นไปนะครับ ขึ้นไม่ได้เจ็บขา พญานาคในตัวที่ แผ่พังพาน
แต้มตามไรผม
ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ ลานมุจลินนะครับ คำว่ามุจลินนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับก็คือสมัยพุทธกาลนะครับมุจลินก็คือชื่อของพญานาคนะครับตนหนึ่งนะครับ ซึ่งพญานาคตนนี้นะครับ ในวันนั้นนะครับเกิดนะครับเกิด ปรากฏการณ์ก็คือฝนตกหนักมากนะครับตอนนั้นพระพุทธเจ้านี่ ทรงนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่นะครับปรากฏว่านาคมุจลินนี่เป็นไงมาแผ่พังพานนะครับแผ่พังพานนะครับ เป็นนาคเจ็ดหัวนะครับเป็นนาคเจ็ดหัวนะครับ แล้วก็ นำมาเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดก็คือคนที่เกิดวันเสาร์นะครับจะเป็นปางนาคปกนะครับที่เราเห็นตามวัดปัจจุบันครับ ตามไปดูเลยครับ
เราก็พบสัตว์ป่าสงวนที่ <laughs> วนอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะครับ
กดไทยแล้วคือ
ต้องจับไว้ดีครับไม่งั้นมันจะบินหนีไม่งั้นมันจะบินหนีไปได้นะครับนี่ก็คือสัตว์ป่าหายากที่อุทยานแห่งหนึ่ง ซึ่ง เราได้วิ่งไปจับ มาในป่านะครับเป็นนกเขาลานครับ ลักษณะนกเขาลานนะเป็นนกกลางคืนนะครับ มันจะมืดอย่างนี้นะครับ
ดู
หากินตอนกลางคืน
ดูจากหน้า
เราต้องจับไว้ไม่งั้นมันจะบินหนีนะครับ ไปเลยนะครับไปเรื่อย
ใช้อะไรบินครับอาจารย์
ใช้อะไรบิน ใช้หูครับ หูเขาจะบินได้ ตอนนี้ก็ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ เกือบจะหกโมงแล้ว วันนี้เราเลยไม่เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ
เขาดาวอาจารย์
แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ บรรยากาศก็ดี
เขาเดาว่าหลับจริง ต่อไป ปล่อยปล่อยไป
ชอบที่มีเธอ
ยิ่งค้นยิ่งคว้ายิ่งหาเท่าไร ก็ไกลออกไปทุกที ยิ่งลางยิ่งเลือนดูเหมือนไม่มีที่เคยวาดฝันเอาไว้ แต่แล้วเมื่อลองหยุดยืน
นะครับก็พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วนะครับ ลับภูเขาไปแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ก็เกือบ สิบแปดนาฬิกานะครับ คาดว่า เราก็จะไป ดูผางอยหรือผาอูฐกันนะครับ ว่าสูงขนาดไหน แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระ ประจำที่ก่อน มาถึงแล้วนะครับ ป่าเต็งรังแคระนะครับ มีที่เดียวที่นี้นะครับ ก็คือพบได้ทั่วไป จะมีประมาณ สี่สิบ ไร่ด้วยกันนะครับ มีทุ่งดอกไม้ ดอกสร้อยฟ้าหรือดอกสุสิตานะครับเบ่งบาน นี้ไม่มี
ดูเลย
เพราะว่ายังไม่เปิดนะครับ
งามได้หมด
เดี๋ยวเราไปไหว้พระ
นัดทายใหม่อยู่วะ
นกยังร้องเพลงคลื่นยังซัดฟังเสียงระฆังยังก้องอยู่ แม่น้ำยังใสเย็นฟ้าเป็นสีครามเหมือนอย่างในความฝัน
เป็นยังไงซึ่งนี่บ่ได้ไปซอยพอ
เราจะไปที่ ผาอูฐแล้วครับ จากนี้ไปสักประมาณ ห้าร้อย เมตร น่าจะ ชมบรรยากาศของ ไปจ่อมมันอยู่ไกล
ภูเขาทะเล แม่น้ำดูงามจับตา
ดอกนี่ดอก นะครับ นี่ก็คือ ดอกหญ้านะครับ สีขาว นี่ครับ นี่ครับ ดอก สร้อยสุวรรณ นะครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ นี่คือดอกสร้อยสุวรรณ หาดูยากมาก ซึ่งหน้าหนาวมันจะออกมาเป็นสีเหลือง และนี่คือดอกดุสิตานะครับ นี่ครับ ตรงนี้ นี่เราเห็นแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คือดอกดุสิตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนไหน
เขียดอีโม
นี่ครับนี่อีกดอกหนึ่ง โอ้นี่ครับแต่ยังออกไม่หมด
แค่เปิด
นี่นะครับ
ดูจะรู้ว่าทุกสิ่งงดงามล้ำ
แมนแมน
แม่นหวะ
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับเรายังเดินทางไม่ถึงผางอยเลยนะครับเราเมื่อเราชมดอกดุสิตาและดอกสร้อยสุวรรณแล้ว
เราจะกลับ
ก็เรายังไม่กลับ
ขาเขาปั่นเขายางเขายาง พระอาทิตย์กำลังหินตกพอดี
นะครับจากที่เราเดินทางมาเราก็พบอุปสรรคซะแล้วนะครับด้านหน้าของเรา <laughs> ไม่สามารถเดินต่อไปได้
ใช่ครับลึกเลย
มัน มันค่อนข้างที่จะลึกมากนะครับ ครับวันนี้เราก็ได้เวลาเกือบสองทุ่มพอดีนะครับเราก็เดินลงมาที่อุทยานแล้ว
ยิ่งคว้า ยิ่งหา
เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
ก็ไกลออกไป
วันนี้ก็ไม่ได้ไปชมผางอยนะครับก็พาท่านผู้ชมไปเที่ยวเลาะแก่งไปเรื่อยๆ
ที่เคยวาดฝันเอาไว้
นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงที่ข้างล่าง
พี่เสือ
เมื่อกี้เราเดินมาจาก
เสืออีดีบ่ไอ้นี่ครับ
นี่ครับ
ในรูป
หมายเลขสาม ลานนุจริน แล้วก็เรากำลังจะเดินไปตรงนี้ชม ดอกดุสิตาแล้วก็ดอกสร้อยสุวรรณ เราก็ยังอยู่ตรงนี้ครับเรายังไม่เห็นเลย เดินโดนเหวซะแล้วนะครับเราต้องกลับมาก่อนนะที่จริงมันต้อง ไปไหนล่ะทีนี้
ผางอยพี่ไปผางอย
ตกถ้ำพระ นะครับเดี๋ยววันหลังครับเดี๋ยวจะพา
นี่ผางอย
ไปเที่ยว อ้าวผางอยนี่แต่เราเดินไปนู่นครับ พอเรามา เราเดินไปผิดนะครับเราเดินไปผาอูด <laughs> เราเลยไม่ถึง นี่ครับผางอยเรามาดูตรงนี้นะครับเราจะไปนั่งกันตรงนี้นะครับในวันต่อไป โอกาสหน้านะครับเราจะมานั่งตรงนี้ค่ำคืนนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
คลื่นยังซัดฟังเสียงระฆังยังก้องอยู่ แม่น้ำยังใสเย็นฟ้าเป็นสีครามเหมือนอย่างในความฝัน